มาดูในวิธีติดตั้งคันเร่งไฟฟ้านะฮะ จาก ecu shop อ๋อคือมันต้องแกะตรงข้างๆออกด้วยใช่ไหมพี่
ร้อยสายครับ
อ๋อ ร้านพี่นี่มีชื่อร้านไหม
นี่ครับ
มีชื่อร้านอะไรพี่
เคนออโต้ครับ
อันนี้ก็มีการ ร้อยสายขึ้นมานะฮะ
จะติดไว้ตรงไหน
เอาติดไว้
มีไหม
มันน่าจะหลุดนะพี่เอาตรงนี้ก็ได้มั้ยมันน่าจะไม่หลุดใช่ไหมถึงไหมไม่ถึง ใช่ เอาที่มันไม่หลุดเลย
เดี๋ยว อันนี้ ให้พี่ติดดีกว่าเพราะว่าตามใจชอบเลย
อ๋อนี่ไงพี่งั้นเอาตรง เอานี้ก็ได้พี่ ไม่เป็นไร เพราะว่า มันติดได้ใช่ไหมพี่หรือว่ามันชิดไป
ติดได้
ได้อ่ะพี่ติดเลย ร้านพี่ชื่ออะไรนะแต่ผมขออีกทีเดี๋ยวเผื่อ
ken auto ครับ
แม่งคนอื่นแม่งต้องมาติดแบบผมเนี่ย
ติดมันติดได้แต่ว่ากาวมันจะเหนียวพอหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อเอาพี่นิดนึงนะต่ำเอานี้ก็ได้พี่
เดี๋ยว
เออใช่พี่เอาต่ำๆดีกว่าเออแค่นั้นแหละพี่ แกะเลย เอาตรงสถานีก็ได้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่ เพนอะไรชื่อเพนเหรอพี่
Ken
เคน
Ken ฮะ
ก็คือชื่อพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวคนอื่นเขาซื้อมาเขาจะได้มาติดร้านพี่ได้
อ๋อได้ครับ
Ken Auto อยู่ตรงเพชรพระรามใช่ไหมพี่อยู่ข้างปั๊มเอสโซ
ถนน เพชร อุทัยอะ
เพชรอุทัยข้างปั๊มเอสโซ ก็คือพี่ต้องแกะแผงข้างออกมาก่อน แล้วก็เอาไปติดแทนปลั๊กเก่าแค่นั้นเหรอพี่หรือว่าไง
ครับ ครับใช่ครับ
ไม่ยากใช่ไหมตรงนี้
ไม่ยากครับ อันนี้ สั่งซื้อจาก ในเว็บของอะไรอ่ะ
มันเป็นของใน ecu shop พี่
อ๋อใน ecu shop เลยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
เพราะจริงๆศูนย์ใหญ่ก็ไปมันอยู่ตรงไอ้เนี่ย
โอ้มันไกลพี่
ตรงสุวรรณภูมิอ่ะ
ใช่ใช่
มันไม่เรียบพอ
อ๋อ อ๋อคือมันตื้นไปฮะพี่เคน
ใช่
อ๋อนี่พี่ผมเตรียมอันนี้มา
เดี๋ยวผมรู้แล้ว เอาอะไรไป
อ๋อใช่ครับพี่
เอา